สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆนะครับต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านนะครับในขณะนี้นะครับ ผมเพิ่งเดินทางมาถึงนะฮะบ้านนะครับพี่นะครับ เดี๋ยวต้องอาขออนุญาตนะครับนะไปไว้ไลฟ์พรุ่งนี้นะครับ วันนี้น้องขออ่าจัดเตรียมแล้วก็แพ็คอ่าอ่าของที่พี่ๆที่จองเข้ามาก่อนหน้านี้ด้วยนะครับนะ วันนี้ก็มาแล้วพี่นะครับ ปิดตากินบ่อเสียนะครับ แล้วก็นะฮะกรมหลวงชุมพรนะครับ มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับนะแต่ขาดแค่บางส่วนนะครับ ขาดแค่บางส่วนตรงนี้วัดกำลังจัดตามส่งมาให้นะครับนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะที่นะฮะที่ติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ใครที่จองไว้นะครับนะจะจัดส่งให้หมดภายใน หนึ่งถึงสอง สาม วันนี้ทันทีพี่นะครับ ตอนนี้ก็มีบางส่วนทยอยมาแล้วนะครับ ส่วนยกลังนะครับพระปิดตากินบ่อเสียหรือรวยพันล้านนะครับ ที่หลวงปู่พุทธาภิเษกที่ผ่านมานะครับตอนท่านที่รออยู่นะครับนะลุ้นเพียงแค่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับลุ้นต่อไป สี่ร้อย นะครับมีบอกเลยว่ารุ่นนี้ทีเด็ดแน่นอนครับ แล้วก็จะมีจัด อ่าเปิดให้พี่นะฮะจัดเปิดลุ้นแล้วก็คะตามรายการให้พี่น้องได้รับชมกันพี่นะชอบองค์ไหนถูกใจไหนปิดกันเข้ามาได้นะครับสำหรับพรุ่งนี้พบกันแน่นอนนะครับ นะถ้าวันนี้พี่นะครับนะฮะใครที่จองจองผมไว้นะพี่นะฮะทั้งอ่า ทั้งเหรียญกรมหลวงชุมพรนะครับนะฮะเหรียญกรมหลวงชุมพรแล้วก็ พระปิดตานี่ฮะนำเลิกนะครับรายการนำเลิกนะครับ ก็จะจัดส่งอ่าภายในหนึ่งถึงสองสามวันนี้นะครับนะเพราะยังมีบางรายการที่ทางวัดยังกำลังส่งมาด้วยพี่นะครับ นี่ครับบอกเลยว่าเด็ดๆทั้งนั้นพี่นะฮะเด็ดๆทั้งนั้นนะครับนะนะฮะวันนี้ก็มาแจ้งให้ทราบนะครับ เพียงคร่าวๆพี่แล้วพบกันพรุ่งนี้นะครับนะมีทั้งเหรียญกรมหลวงชุมพรนะครับ แล้วก็รุ่นรวยพันล้านนะครับนะฮะพระผงนะครับ ผมบอกเลยว่าอีกหนึ่งรุ่นนะฮะพุทธาภิเษกนะฮะยอดนิยมพี่นะครับ และเป็นรุ่นยอดนิยมที่ออกวัดพระธาตุหมื่นหินโดยตรงครับนะฮะหลวงปู่มหาศิลาพุทธาภิเษกให้พี่ ตอนนี้อย่างที่ผมแจ้งให้ทราบนะพี่นะฮะไปลังละสี่ห้าหมื่นแล้วนะครับนะลังละสี่ห้าหมื่นนะครับนะตอนนี้ครับลังละสามหมื่นสองหมื่นเนี่ยถ้าหาได้เนี่ยผมรับไม่อั้นนะครับนะผมบอกเลยพี่ตอนนี้แรงมากนะครับ ตอนนี้แรงจริงๆพี่นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้พบกันนะพี่นะฮะวันนี้ขอบคุณทุกท่านพี่นะที่ติดตามนะครับ แล้วน้องจะจัดส่งให้ภายในหนึ่งถึงสองสามวันนี้นะครับนะคนที่จองไว้พี่นะครับ แล้วพรุ่งนี้เรามาลุ้นไปพร้อมๆกันพี่นะครับ วันนี้ก็ฝากขอบคุณทุกท่านมากๆพี่ขอบคุณอีกครั้งครับ